เอ้ยโยอยู่เกม Minecraft mod Pokemon กับไอเคียสี่สามตัว
โอ้ย
ทำเฮียอะไรเนี่ยเอาเป็นว่าเล่น เราจะทำอะไรก่อนดีนะฮะ
เอาโปเกมอนตัวแรกออกมาพี่เลือกโปเกมอน
ย้าย อ๋อ
ตรงไหนวะเลือกตรงไหน
กดตัว M
M
ไปเลือกละ
เฮ้ย
เฮ้ยเร็วๆจังวะ
คันโตโจโต โฮอะไรโฮเอ็น
ไม่ต้องคิดอะ
นี่เลย
ชิโอ อิชูคาร์ลอส อะไรอาโรล่า อะไรกาล่า อิซุยไอเฮียทำไมมันดูเป็นแต่ตัวอากาศวะเนี่ย
อะไรอะ ไก่เหรอ
อ๋อ
เออเลือกไก่ไฟ
ไก่ไฟ
มาชิโม
นี่ลูกตัวอะไรเดี๋ยววะ
อืม
ตัวอะไรน่าสนใจตัวแบบน่าจัดโอ้ยตัวนี้ก็อยากเล่นนะเฮียแต่ของกูก็น่าจัดดีนะแต่ ตอนฮิโตะเอ้ยอยากเล่นเนี่ยไอเต่านินจาชื่ออะไรวะเต่านินจา เอ้ยนี่ไงอยากเล่นเต่า
ฮิโซกะหรือเปล่า
เออโคไอเนี่ยเคโรวัสึเคโรสึ
ไม่รู้อะ
เฮ้ยกายเลือกตัวละกายเลือกตัวอะไร
นั่นแหละ
เอ้ยมีปิกาจูไหมอยากเล่น
ไม่รู้
ปิกาจูอ่ะมีปิกาจูเอาปิกา
ไม่มีพี่ไม่มี
มันไม่ใช่ตัวเริ่มต้น
เออกูจะเลือกตัวอะไรดีเลือกไม่ถูก
เหมามาดิเหมาอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอพี่ไอ้เลือกตัว
เอาตัวอะไรดี อยากตอนนี้พี่มีอยากตอนนี้อยากเล่นสองตัวอยากเล่นคิโรมัสึกับไอ้เนี่ยไอ้ฮิโตคังเงี้ยเอากูฮิโตคังเงี้ยก็ได้วะ ฉันเลือกได้แล้วก็ไง
ไปเลือกละ
เฮ้ยมาดูรักของแต่ละคนก่อนไหมมาดู
อะไร แยก
โอ้
ตัว
มา
โอ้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 ย
เลือกอะ
โอ้ย
มาดูแต่ละคนอ่ะเดี๋ยวมา
นี่ ของกูฮิโตคังเงี้ยมึงโก
ธาตุไฟ ไอ้เหมาธาตุ
มึง
โอ้
น้ำพี่หมดไอ้เหมา
<laughs>
เก็บหมด
เฮียหมอเก็บหมอ
ไอ้เชยชิบหายแล้วเอาเป็นว่าเราไปกันยัง
อะไรอะดูตัวบนดิ
แยกย้ายแล้วเนี่ย
ไป
นี่
ตีแป้งโปเกมอนเอายังไงจะยัง
แยกย้ายแล้วไปแล้ว
เจอแน่
ไปเดิน
ไปแยกย้ายหรือแยกย้าย
อย่ากันอยู่เหรอ
ต่างรู้เรื่องเลยแหละ
หาตัว
อ๋อกูแอบโลกของไปหน่อยนึงไอ้เหี้ยกูตอนที่มึงว่ากูแอบโลกของไปหน่อยนึง
เฮ้ยกูสู้กับเทรนเนอร์อะเบส
อ่ะ
โอ้ยเหี้ย
สู้เทรนเนอร์เลยอะ
โอ้ยหิวข้าว
เอาเลย
อะไรวะ
อุ้ยโอ้โหตีแรงมาก
เอง
อันนี้คือเทรนเนอร์โอ้มีบอทด้วยอ่ะแล้วมันจะเดินมาสู้เราอ่ะ
yes
ใช่แล้ว
เชี่ย
เฮ้ยเชิด
มันกูฟาร์มของก่อนนะเหี้ยกูเอาของก่อน หาของแดกกัน
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยของในตัวกูเต็มเลยกูบอกเลย
หยิบหมดอะ
เออปล้น้
เย
เอามาทำไมเนี่ยปล้นไอ้เหี้ยสันดานโจรแบบเต็มรูปแบบ นี่แหละสันดานเอ้ยอะไรมึงอะไอ้เหี้ยสปายจะยัดตูดแล้วโอ้ โอ้
เช็คก็ทำไมได้
โอ้ยแหลกไอ้เหี้ยแหลก
น่าจะว่า
อุ้ยเชี่ยเหล็กอุ้ยเหล็กมีปืนได้เราได้ลงมัดปืนไหม
เฮ้ยไม่มี
ไม่
เหี้ยจังเหี้ย
เฮ้ย
อืมอืม
ไปตู้เว้ย
พี่ไอออกมานี่เอาพี่ไอออกมา
ตายดิ
อันนี้กำลังไปพี่กำลังหาทางออกอยู่ที่ตอนนี้พี่เจอคนโรคจิตกำลังไล่ตามอยู่
ผมมาคนเยอะเดี๋ยวดูกันมีตัวอะไรบ้าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จับ
พี่ว่าเราควรหาที่มันที่มีต้นไม้หน่อยไหม
เฮ้ย
โอ้ลื่นว่ะ
โอเคลื่นแล้ว โอเค
ตัวไหนมาตัวไหน
เราจะเดินไปข้างหน้า
ไปเดินไปข้างใน
ทางนี้
ตอนนี้พี่หาที่ที่มันมีต้นไม้หน่อยนะหมอนะ
เทรนเนอร์ว่ะแก๊งล็อกเก็ตไว้เนี่ยพี่
เอาไหมเอาแม่งเลยไหมตีแม่งเลยไหม
<laughs> แก๊งล็อกเก็ตนี่
ตีได้ไหม
แต่ผมมีโปเกมอนกากยังกากอยู่พี่สู้ไม่ได้ตอนนี้
เอ้ยเชี่ยตัวนั้นไอ้ดักไอ้เอ้ยไอ้
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
yellow ไอ้ดักไอ้อะไรดักไอ้ ไอ้มันตัวอะไรมันตัวประมาณนั้นบอกว่านี่ไง นี่ตัวได้โอ้ยมึงเดินหนีไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ยไปกูตรวจก่อนอย่าเพิ่งหนี
โอเค เอาบล็อก
เล่นตัวด้วยไอ้เหี้ย
<laughs>
อ๋อโดดักโคดัก
โปรดัก
ใช่ป่ะกูหรือโคนะมันอ่านว่าโกหรือโควะโคดัก
อ๋อ
ไประหว่างทางก็เดินเล่นเลยเอ้ยเชี่ยมี spawn ได้หมอ
เฮ้ยผมเจอค้างคาวซูแบทอ่ะ
โอ้ my god ตาย
อะไร
ซูแบทซูแบท
เอ้ยตัวนี้พี่รับตัวนี้รักตัวนี้อยากจับตัวนี้ว่ะแต่ว่าให้เราจับไหมเนี่ย
จับเลยพี่จับเลยพี่ปาเลยก็ได้
ซื้อ อยากแต่ปั้นเลยเหรอ
ปาเลยก็ได้
ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ ถึงจะรักแต่ไม่ค่อยถูกใจ
เฮ้ยพี่ตั้ง รับรังพัฒนาอาจจะเทก็ได้
เฮ้ย กาย
มันน่าจะลากสุดมาแล้วมั้ง
กายอยู่ด้านหลัง
อันนี้พี่เลือกโปเกมอนตัวอะไรมาเนี่ยดูหน่อย
อ่า
อะไรนะพี่อ่ะพี่เลือกเนี่ย
พี่เลือกตัวอะไรมา
อ๋อ
อ๋อ
กิ้งไก่ฮะกิ้งก่าติดไฟเอ้ยเดี๋ยว
ได้อยู่นะ
แล้วทำไมอ๋อรู้สึกว่าอยากจะมีเจ้าของสินะได้เลย
เฮ้ย
คู่หู คู่หู
เจอตัวดีๆเลยเนี่ย
คู่หู คู่หูกับกูเลยเฮีย แบบรอกูด้วย
ใช่จะไปกดดู
โอเคเอ้ยพวกมึงไอ้พวกมึงสองตัวไม่ออกมาผจญภัยเหรอวะพวกพี่ออกมาผจญภัยก็ได้ เอาเมาไอ้เหี้ยตาย
ไม่ได้ ว่ามีตัวเก่งหรอก
เราไม่ได้เราไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
ใช่พี่เฮ้ยข้างหน้ามีเมืองเลย
เมื่อเหรอไหนวะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเมือง
โอ้ยเหี้ย
พี่ดูข้างบนตรงนู้นอะอะไรน่ะ
ตรงไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนหมอ
เห็นปะตรงนู้นอะ
ประตูพระท่อประตูพระท่อไง
ไปดูไหมมีของอะไรเผื่อมีของ
เฮ้ยไอ้โอ้ตัวนี้โอ้ตัวใหญ่วะ เออตัวใหญ่เท่าไหร่คุณนึกว่าตัวใหญ่เหี้ย
อืม
จำไว้นะหมอการเดินทางเรา มีอาหารจะเป็นจำกัดนะเว้ย เราไม่เหมือนตอนนั้นนะเว้ยที่ว่าอาหารแม่ง
ได้เลย
infinite อะ
<laughs>
ลืมสแกนเนอร์
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ย่า
อะไร
มาดูนี่
มึงอยู่ไหนหมออยู่ไหนหมอ
อยู่นี่อยู่นี่
เอาวะ
อยู่นี่พี่
อ่ะ
เนี่ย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 
น้ำมันปู
เวอร์
อยากกินปูอ่ะกินปูไหมปูไหมกินปูไหม
โอ้
หุย
เฮ้ย
เฮ้ยซับรอส
โอ้ my ใครไม่รู้
โย่ ไอ้เหี้ยเทพ จับยังไงล่ะ
เฮ้ยกูเจอซับดอสไอ้เหี้ยเอ้ยกะเบสหมอเจอซับ
จับยังไงล่ะน่ะ
หมอกูเจอซับดอส
จับยังไงก่อนอยากรู้
ยังไงอ่ะ
อยาก
พี่จับยังไง
ยังไงจับยังไง
จับยังไงก่อนเนี่ย ต้องปล่อยแล้วนะ
จับแม็ก
ผมปล่อยดีกว่าจับนะบอกให้
เออ
โอ้
ปล่อย
ยโอ้ยไอ้ตีกูตีกูตีกูโอ้ย
ดูไม่
เออ
โอ้ยตีกา
ตายจิก
ไอ้กูเกิดไหนเนี่ย
เรียบร้อยโดนจิก
อ๋อ
เออก็ต้องปล่อยแล้วนะซับรอสเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วไม่หวั่นว่าจับ
ลอจิก
พี่ว่า หมอ พี่ว่าเราแยกทางเถอะ
ได้
นายเดียเกินไปสำหรับพี่
โอ้ดอด จับเลยปกติ
กู
By Amber
เผื่อติด
ถ้าต้นเจกูจับซับดอนได้โคตรเก่งเลยเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ยแหลกไอ้สัตว์โอ้ย กูจะไปรอดไหมนะ
ทำไมจับแล้วก็ตามมาวะ
ทำบ้านเดี๋ยวเราคุณผู้ชมตอนนี้เราจะต้องเริ่มทำโครงบ้านกันแล้วนะฮะ มานะฮะ
เหี้ยจะต้องขึ้นแล้ว
พี่ทำบ้านได้เลยเหรอ
เออกูจะทำบ้านละกูจะต้องมีที่ดักปักฐานของก่อนเว้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเกียร์กาวะเอาไหนไม่จำเป็นเคลียร์ ถางหน้าดินได้ ถางหน้าดินเลยเรา แล้วก็ค่อยลงเหมืองหาเหล็กแล้วค้าปืนด้วยไอ้เหี้ยยิงปืนโปเกมอนแม่งเลยมันไส้
โอ้โห
เมื่อกี้ไอ้โนเกียนั่นมันตีกูกูจะฆ่ามัน เครียดแค้นกูแค้น
กูแค้นไอ้เหี้ย
กูบอกเลยตอนนี้กูแค้น
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไรอะ
ฮะตัวอะไรอ่ะ
ไก่ไฟ นก
อ๋อเหรอ
ไฟ
อ๋อ เดี๋ยวนะนก
โอเค
เกิดแถวแถวผมนี่ว่ะ
ตามจริงเอาจริงไหม
แล้วใครจะจำมันได้แล้วใครจะจำมันได้
เอาจริงไหมพี่ว่าเราควรอยู่ด้วยกันเว้ยมันน่าจะดีที่สุดนะ
ไม่
ทำไมวะ แยกย้ายกันไปเติบโตว่างั้น
ก็ดูในแผนก็ได้
แยกย้ายกันไปเติบโตว่างั้น
ตีกันได้ ตีปุ๊บ battle เลย
ก็อย่าตีดิเฮียพยายามอย่าตีโอ๊ยมืดละ เมื่อมึงกะเบสหมอรู้ไหมว่าแต่ถ้าสมมติว่าพี่อัดคลิปนะครึ่งคลิปพี่จะอยู่ที่การสร้างบ้านด้วย
นั่นแหละพี่
นั่นแหละชีวิตบอกแล้วชีวิตกู slow life ที่ต่างโลก ถ้าสมมติกูอยู่ต่างโลกกูแหละชีวิตกูก็ slow life อย่างเงี้ยแหละไม่ทำเหี้ยเลยทำแม่งยุกงกแงก
A few moments later.
ไม่มีอะไร กายรอบหน้าเราต้องลงรถตัดต้นไม้จริงนะกายนะ
ใช่ผมก็คิดงั้นแหละ
ใช่เดี๋ยว ลงมอด
เราจะลงเลยไหมเราจะลงเลยไหมเราจะลงเลยก็ได้นะ
No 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 no
no no เลย
เดี๋ยวลงไอ้นี่ได้ มอดวันที่อ่ะ
แล้วก็ลงวัดแล้วก็ลงวัดไอ้พระเจ้าลงวัดผี
yes
โอ้ยไม่เอา
โอ
วัดปืนซอม้บ
my god
ี้
โอ้ยมัน
monster วัดเลเวล
โปเกมอนที่จับโปเกมอนเนอะ
วัดทันฟอยไอ้เหี้ยเอาเหี้ยขา วัดไอ้นั่นวัดไอ้วัดทันแมน
โอ้โห
มาทุกเลยมา
ไปหมดแล้ว
กดเลยไหม
อะไรนะ
เอาใส่จนใส่ resource <laughs> ใส่ shader ไม่ได้อะ
เออไอ้เหี้ย เอาคอมระเบิดอะ
โอ้โหเอาสักแบบ1,000 mod ไปเนี้ยนะ
เออ โอ้ยทำไมเปิดหน้าจอแล้วมันดูแปลกๆวะ
แค่กดเข้ามานะ
เกมก็ค้างเออไอ้เหี้ย
คอมก็ค้างแล้วอะ
แล้วไฟกูหายไปไหนวะไอ้เหี้ยกูพกมันสองอันไม่ใช่เหรอวะ อ๋ออยู่นี่อันหนึ่งตะเกียงอยู่นี่
สับยอ เฮ้ยเฮีย
อ่า
ไอตัวที่เวลาเราพิมพ์ไอสเปาตำนานมาใช่ไหมแล้วมันไม่มีไออันนั้นอะ
โอ้โห
เป็นเหี้ยอะไรใครโดนยัดตูดได้ไอ้เหี้ยกายโดนยัดตูด
เฮ้ยอะไรไก่เนี่ย
ไอ้กายโดนยัดตูดไอ้เหี้ย
เทพฆ่าไอ้เฮีย โดนเทพฆ่าตายเฮีย
โหเดี๋ยว ไม่ได้มันถึงกับเลยผมจำได้ ไอ้ก็
กายโดนเทพฆ่าตาย
กายโดนเทพยัดตูดได้ไอ้เหี้ย
โอ้กายเหี้ยเป็นชีวิตจริงนี่เรียบร้อยแล้วออกข่าวเนี่ย
ดับอนาถ แต่อนาถเด็กหนุ่มโดนเทพยัดตูดไอ้เหี้ย
จับขนาด สลด
แล้วใครมันหมดเนี่ย
อะไรวะ
ที่รักษาโปเกมอนแถวเนี้ยโอ้ my god มันหาแล้ว
ไอ้หมอยังพูดอยู่ว่าใครขุดอะ
เอา
นั่นแหละ กูยังว่าอยู่
เฮ้ยไอ้ชิ้นนี่เหล็ก
แย่แล้วไม่มีที่รักษาโปเกมอนต้องไปหาที่อื่น
กูเดินออกมาเลยอะกู
หมู่บ้านว่ากูเจอหมู่บ้านแล้วเรียบร้อยเสร็จฉัน
แถวนี้เป็นที่ แถว
แล้วกูทำไมวะเนี่ย
ชิบหายไม่มีฮิลลิ่ง ไม่มีที่ฮิวแล้วกูไปขุดที่ฮิวมาหมดเลยโอ้ตาย
โอ้ยมึงนี่
เอ้ากูเจอตัวแล้วไอ้เหี้ยกูเจอตัวแล้วไอ้เหี้ย
มึงนี่ไอ้เหี้ย มึง ไอ้สัส
กูเจอตัวโจแล้วไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
รู้ตัวตัน
เหี้ย
คนละหมู่บ้านคนละหมู่บ้าน
เลยเหี้ย
คนละหมู่บ้านนี่เอ้ย
รู้ตัวตันเลยไอ้เหี้ย
กูเจอตัวแล้วกูเจอตัวแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่นี่เอง
คนละหมู่บ้าน คนละหมู่บ้านคนละหมู่บ้านโอ้ย
กูเห็นมึงแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย
ในที่สุดคนร้ายก็โผล่ตัว
เย็น
ไอ้กูเห็นมึงแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
ทองกินบูปะเนี่ยเอ๊ะแต่งชุดคนเหมือนเลย
เอ้ยแม่งเปลี่ยนเรื่อง
เปลี่ยนเรื่องไอ้เหี้ยดิ
เหี้ยนี่
ไม่ใช่ผมเอาอีกหมู่บ้านนึงโอ้ย
เดี๋ยว
อ๋อ
หนอ
เอ้ยไอ้เหี้ยกูเจอตัวโจรแล้วไอ้โจรชั่ว
ไม่หมดหรอกมันมี สวยแต่แล้วมีกี่ตัวแล้วมีสี่ตัวแล้วครับ
มึงว่าอะไรวะเนี่ยเวล8 มึงเนี่ยมึงอะมึงนี่ดิ เฮ้ยมาต่อยโปเกมอนกูดิ
อุ้ย
ต่อสู้ คนควันลูกไฟปล่อยเลย
แตกแอปเปิลทอง โอ้เหี้ย
ควรคำราม ควัน
แค่ที่ไหนเนี่ย
ตีโปเกมอนอยู่
มองไม่เห็นพี่วะ
โอ้ยไกลนะกูอยู่ตรงไหนวะมึงหาด้วยดิกูอยู่ตรงนี้กูความปากละ เพิ่มไปโปเกมอน
เอาเหรอผมยังไม่เปิด
โอเคเพิ่มไปโปเกมอนเรียบร้อยอู้ได้อะไรผลึกแร่
อือ อู้อู้
อะไร
โอ้ my god
จะว่าไปตั้งแต่เล่นมาเพิ่งตัวโปเกมอนเป็นตัวเดียวไงไอ้เหี้ยกูจะกำจัดโปเกมอนเป็นตัวเดียวของคลิป นั่นแหละไฮไลท์คลิปกูไอ้เหี้ย เอาละมึงตัวที่สองกูเลือกมึง
เกือบตาย
พ่นไฟเลย
แล้ววะกูเจอเพชรอีกอะ การอย่างอื่นไอ้เหี้ยไม่ใช่เพชร
ควรดิ ก็อย่างโอ้โหไอ้เชี่ยแทบไม่เข้า โอ้ย
เจอเทรนเนอร์แล้วข้างหน้า
พ่นไฟ
อุ้ยอยากขุดเพชรจังเลยแต่ขุดไม่ได้ไม่มีเหล็ก
ฮะ
เอาเหล็กพี่มีเหล็กที่เต็มกระเป๋าเลย
อ่าฉันมีเหล็ก
โอ้
ใช่ฉันมีเหล็ก
มาจากไหนเนี่ย
เจอตามหมู่บ้าน
หมู่บ้านไง
โอ้ไม่
ปล้นไง
เออ
เยี่ยมโปเกมอน level up แล้วไปชนะ
ครับ
โปเกมอนว่าสิบเอ็ดไอ้เหี้ยกูต้องการตอนนั้นการหมู่บ้าน
โอเค
อ่ะ
ใครเบ่งขี้วะไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้สัตว์ใครเบ่งขี้วะไอ้เหี้ย
ย ผมจะแชร์จอพี่ดูนะครับว่าผมเป็นยังไงไอ้เหี้ย
ไหนอะไรโอ้
เออ
กระตุกกาก
เออ เออเอา
สภาพคนคอมกากไอ้เหี้ย
อู้
อู้โอ้อื้ออู้
เอา เออกด ESC
โอ้
กด ESC
โอ้โหไอเพชรโอ้
โอ้ยมึงดู frame rate ไอ้เหี้ย frame rate กระชากไอ้เหี้ย
โอ้ย
กด ESC ได้เปล่ากด ESC
เออ
ESC
เออโอ้ยแม่งแหละ
เหี้ย
สถิต เหมัน
นี่มันดันดอน โอเค มาแล้ว เอ้ยเชี่ยล่วง
อ่าพี่ไอ้ตาย
ยังไม่ตายเว้ยแค่ล่วง
อ๋อ แย่จัง
อันนี้มึงแช่งกู
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงแช่งกูแน่
ใครจะแช่งพี่ไอ้ไม่มีใครกล้าแช่งพี่ไอ้หรอก
ๆมีมึงไงคนหนึ่งอะ
โอ้โห ไม่ผมแช่งตรงไหนเนี่ย ผมเป็นคนดีจะตาย
โปเกมอน มาฟาร์มไว้ตรงนี้เหรอ ไอ้เชี่ยหมอมันมีจิ้งจอกแล้วมันวิ่งไปโคตรไวเลย
ยังไม่เจออะไรเลยเนี่ยเจอ creeper เนี่ย
<laughs> creeper
ไม่
ไอพวกอยู่ในถ้ำเว้ย
ไม่ผมอยู่ด้านนอกมันมืดแล้ว
ใช่
อ๋อเอ้ย
ใช่
เอ้ยมึงอะ ปล่อยโปเกมอนกูเปล่า
เออใจเย็นพี่
<laughs> ฉันต้องการเพิ่มเลเวลขั้นสูง อ่ะตีแทบไม่เข้าเลย มึงมันกระจอกไอ้โปเกมอนโง่ไอ้นกคู่โง่ ตายไม่เลย ไอ้เลยสุดก็ไม่ เรียบร้อยมอดไม่ เก่งมากไอ้หนูทำดีเดี๋ยวมีรางวัลให้
นอนไหมนอนไหม
ไม่นอนอ่ะไม่ยังไม่ง่วง
โอเค
อ่ะ กูทำแล้วเหรอ skill อยากเปลี่ยน skill จังเลย ลมหายใจมังกรนะนี่แหละเป็นลมหายใจมังกรแล้ว ไอ้หนูนรกนี่เร็วอะไรวะเร็ว8มาไอ้หนูนรกมานี่
เฮียอัพเลเวลไม่ได้เฮีย
จัดเลยลมหายใจมังกร ชิบหายแล้ว มึงตีโปเกมอนกูเหรอ
อุ้ยแม่มึง
อุ้ย ตัวอะไรนี่
เอาต่อแล้วพี่ เรียบร้อย เห็นแล้วแหละ
เออเออมันกลับกูแล้วครับ
เก่งมากชิโตะครั้งนี้ กูต้องมาบอกกับว่ากูต้องมาบอกซอมบี้ด้วยเนี่ย
ใช่แล้ว
เอาเป็นว่าก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แหละกูไม่รู้จะอะไรกันละเผื่อ ไปแล้วเจอกันใหม่